โปรดภายตัวเพิ่นบอกให้โปรดภายคน
ให้แบ่งปันให้โปรดภัย
โปรดภายเด็กนี่ให้พ่อได้
แสดงว่าอัน
ให้เขาเจ้าได้กินทานคือว่า
ค่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดอันมันได้โอ้เพิ่นสิเฮ็ดไอ้ถนนเข้าวัดอ่างเสียนอนอ่างเสียนอนคือบ้านหอยบงนั่นน่ะ
ค่ะแม่
ข้างไปร้านมันหอยบงถ้ำบงเขาหยังถ้ำบงแม่นบ่
อ๋อเห็นอยู่ ค่ะบ้านคำบง
วัดถ้ำบง
ค่ะบ้านคำบง
ถ้ำอะ วัดถ้ำอ่างเสียนอน
หนูไม่ได้เคยไปจากเทือแต่ว่าเคยผ่านไปอยู่ค่ะ เนาะ
บัดที่นี่เพิ่นอยากได้ทางเข้าวัด
ค่ะ อยากเทคอนกรีตบ่
เออ อยากเข้าวัดคือว่าเพิ่นหลายๆเส้นนั่นล่ะแต่ว่า เพิ่นขอนะเขาเจ้าก็ได้ให้เพิ่น
หมายความว่าอันเพิ่นอันถ้าไผอันถือกระทำบุญนำบ่แม่
เถอะ ทำบุญนะ
โตใดล่ะแม่
ก็ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
หมายความว่าแม่ก็จะเอาเงินไปทำบุญนำเพิ่นคือกัน
เออไปทำมาแล้วช่วงหนึ่งคือว่า
ค่ะ
อันเก่าไปใส่ซองเพิ่นน่ะล่ะเนาะเพิ่นสิเอาไปอันทางใดเฮาก็บ่ฮู้ว่าที่นี่เพิ่นได้บอกว่าเพิ่นอยากได้หนทางถนนหนทาง
ค่ะ อ๋อ เพิ่นก็เลยบอกบุญมา
เข้าวัด เออบัดที่นี่เขาเจ้าก็ ทานหลายหลายจังหวัดอยู่จะได้หลายล้านอยู่เป็นล้านเลย
ทั่วประเทศเนาะ
ล้านเลย
หนูยังว่าได้เคยไปอยู่
เอาไปเบิ่งเด้อ
แต่กลายไปซื่อๆ
เอาไปเบิ่งเพิ่นอยู่ในโคกผีป่าช้า
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ มีแต่ภาษาเก่าเด่นที่เพิ่นเฮ็ดศาลาให้
ค่ะ
พวก พระหลายๆรูปนะ
บัดนี้เลขแม่ที่ว่าถือมาหลายๆงวดนี่ ถือมาตั้งแต่ช่วงอิหยังก็
มีแต่ฝัน
มีแต่เลขฝันทั้งนั้น
บ่ได้ไปเอาน้ำวัดน้ำหยังเด้
บ่ได้ไปเอาน้ำฝันน้ำวัด
บ่มีแต่ฝัน
ฝันแล้วก็ตีเอาเองตลอด
เดียวเอง
ถือมาหลายงวดติดเนาะ บัดนี้ก็บางคนก็เอาเลขแม่นี่ไปเสี่ยงเนาะคือแม่ลี่ก็โชคดีเนาะฝันดีเนาะ
เอา ยายนี่ก็เอาไปเสี่ยงเฮ้อคือตรงกันกับเลขพี่สาวทำบุญแถวนะว่า
ค่ะ
จังมาได้หลายใครตัวละโบตัวละพัน
อืม
อัน
เพิ่นเอา 500บ่
เพิ่นก็ มาขอเทพเด้
ค่ะ
อันดึงดวงขึ้นนี่เด้อสั่นข้อยก็ดึงให้เพิ่น บัดนี้ ดึงแล้วเพิ่นได้เบิ่งของเพิ่นน่ะ
อืม
วาสนากับอันดวงเพิ่นน่ะขึ้นเลยลงลงขึ้นเลย
โอ
บัดนี้เพิ่นจังสิได้เป็นแสนเลยน่ะ
้ แม่ลี่จักงวดแล้วก็แม่
ในงวดในนี้ได้สองงวด
เพิ่นถูกสองงวดแล้ว เพิ่นตอนที่เพิ่นเอาตัวเลขแม่ไปเสี่ยงนี่เพิ่นก็ให้แม่ดึงดวงให้
ดึงดวงเพิ่
บัดนี้ก็เลยถูกอีก
นก็ว่าคือถูกน้อยแท้แต่ละ50แต่ละร้อย
ค่ะ
ขอในเทพว่าซั่นเพิ่นก็ได้เจ้าสิเอาหลายปานใดพอได้ทอกใส่ไถ่ซองเพิ่นว่า
อืม
ทองเพิ่น20,000กว่าแม่นบ่เพิ่นได้40,000กว่า
งวดเมื่อกี้นี่ขอให้ได้ไถ่ทอง
ค่ะ ในไทยเพิ่นก็เว้าตรงๆ
ได้ไถ่อีหลี
ในไทยอีหลีข้อยนี่แล้ว ก็เว้าซื่อสัตย์ติเนาะคันเฮาตัวเพิ่นมาสิได้เนาะ
ค่ะแม่ อืม
บาดที่นี่งวดนี้เพิ่นจะขออีก ขอเป็นแสนเลยเด้อขึ้นเป็นแสน
ครับ
ขอหลายขึ้นมาอีกจักหน่อย
เพิ่นก็ได้ ขอได้อยู่ว่า
ขอจักแสนงวดนี้ ขอให้ได้เงิน
ขอได้ลอตเตอรี่ก็เป็นสามตัวจะได้หลายตัวเนาะ
เพิ่นขอเงินแสน
เออของมันเสีย
เงินหมื่นได้แล้ว
เงินหมื่นนี่แล้ว40,000
ค่ะ ก็เลยว่าสิขอเงินแสนก็ขอน้ำเทพซึ่งแม่ไหนก็เป็นร่างเทพเนาะค่ะเนาะเพิ่น
ขอนะ
ก็ให้เฮ็ดพิธีให้แม่นบ่แม่
เฮ็ดให้แล้วเฮ็ดให้เพิ่นแล้วมัน
ค่ะ
เฮ็ดให้เพิ่นก็สำเร็จอยู่เด้ล่ะ เมื่อวาน
สำเร็จอันละหลายคนบ่แม่ที่เคยมาเฮ็ดแบบว่ามาขอโชคแบบนี้แล้วถูกเลขไหม
ได้ไปเมืองนอกเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นมาขอไปเมืองนอกก็ได้ไปล่ะนั่งยศไปแล้วกับลูกเรา
ฮะ บ่
ได้เดือนนึงน่ะ ไปเมืองนอก เขามาน่ะ เขาเรียนแบบว่าเขาเรียนแม่นบ่เรียนนอกอยู่เขาก็ได้ มาดูว่าขอเทพให้ได้ไปแน่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ได้ไปซอยแม่นบ่
ค่ะแม่
ได้ไปแล้วเดือนนึงแล้ว
ค่ะ
เทพเพิ่นซอยได้แล้วเดือนนึง
หมายความว่าก่อนที่สิไปนี่ก็คือบ่รู้ว่าจะได้ไปหรือบ่ได้ไปก็เลยให้แม่
ทำงาน คือเจ้านี่ล่ะว่า คือเจ้านี่ว่าไปนอกบ่นั่งไปทำงานบ่
ค่ะ ค่ะ
เราสิได้ไปบ่แล้วเราเสี่ยงเสียเงินไปแล้วนะ เทพเพิ่นบ่ให้เสียคือว่าหันเป็นคนดีคนหยังไงที่บ่กินเหล้าเมายามานี่เพิ่นซอยหมด
ค่ะแม่
ทำนี้ได้ไปแล้วทำงานเดือนนึงแล้ว เดี๋ยวนี้
อันสำหรับว่าอันผู้ใดที่เบิ่งในคลิปนี้เนาะบางคนเขาเจ้าอาจจะอยากดูดวงเนาะดูดวงหรือว่า
หลายหลายแล้ว
ไอ้ให้เทพซอยสิเฮ็ดจะไดแม่เอาเบอร์โทรแม่ลงบ่
พระเจ้าโทรมาอยู่ตะกี้
เอาเบอร์โทรแม่ลงให้นะ ลงให้เราเทื่อเขาโทรมา
อยู่ไอ้พวกกันพุ่นละทั้งขอนแก่นทั้ง
พอมีคนอยากโทรมา
กรุงเทพ
โทรมาเพิ่
โทรมาตลอด
นี่นำแม่ดูดวง
น บางคนที่เพิ่นเป็น FC อยู่แล้วเพิ่นก็เคยโทรมาแต่ว่าเทื่อ FC ใหม่เพิ่นอยากดูดวงกับแม่ก็บ่แน่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อนะคะเฮาให้ไปคือเป็นแนวทาง
เอาผู้ยังคนนี่ เรื่องบ่ดีมันก็กลายดีได้คือว่าเฮาสวดให้เพิ่นเด้
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เนี่ยเขาเจ้าก็โทรมามันดีแล้วผู้ยังคนก็โกหกเฮาว่าสิโอนเงินข้อยก็บ่เอาเงินดอกคือว่าแล้วแต่สิทำบุญ ผัวเสียจังซี่ก็มาหาเฮาจังซี่
เอาเบอร์โทรลงแม่แม่พร้อมเอาเบอร์โทรให้อยู่บ่จ้ะ
เบอร์โทรตัวใดล่ะบัด
เอาบ่แม่ให้เพิ่นบ่
เอาก็เอาเนาะ
เพื่อมีผู้อยาก
ก็เทื่อมีคนอยากโทร
ให้ซอย
เออพาเพิ่นช่วยทำบุญเนาะถนนเนาะ
เนาะ
ค่ะ
เทื่อเพิ่นแม่ได้เงินซอยเฮ็ดทำบุญแต่ว่าเฮาก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเพื่อไว้
ทำบุญ
เนาะค่ะ
เพื่อผู้มีเรื่องอยากให้อยากปรึกษาแม่อยากให้แม่ซอย
โทรเอาเลข
โทรเลข บางคนก็บ่โทรมาดูดวงได้อยากเบิ่งเลขได้บัดนี้พี่น้อง
โทรมาเอาเลข
มาเอาเลขแต่ว่าเพิ่นแบบเพิ่นดูอยู่มื้อนั้นเขาเจ้าว่าถูกบ่แม่หนูซื้อ24นะตอนน่ะ42นะเราก็ถูกอยู่ ก็สิถูกมาเทพเพิ่นซอยเด้
ค่ะ
อืม
บ่สบายก็กินข้าวได้คือว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นซอยได้
ค่ะ
อันเป็นโรคมะเร็งโรคหยังมันซอยบ่ได้ดอก อันนี้ซอยได้แต่บุญคุณพ่อแม่เฮา เขาจังซอยกัน
แต่ว่าเป็นโรคร้ายแรงก็บ่ได้เนาะแม่เนาะต้องไปหาหมออย่างเดียว
โรคร้ายโรคร้ายบ่ได้เฮาบ่ได้ประมาท คันสิโรคพวกไอ้เป็นคนไซคนผีอิหยังได้หมด
ไสยศาสตร์จังว่ากันเนาะแม่เนาะนะคะ
เออว่ากัน ก็บ่ได้เขาเจ้าก็บ่ได้ประมาทข้อยก็บ่ได้ประมาทเทพดอกเพิ่นพารักษาคน
แนวไปฉีกกันอยู่
แม่โซ่ให้เนี่ยมันหนัก
หยังก็โอโซ่
โชว์มาให้ทางนี้แน่
นี่ก็สิเสียสิเดียว
ไม่ใช่ไหน
อย่าปาดเอา
บอเอาว่างไว้
เห็นบ่
เห็นละเห็นละแม่โอเคเดี๋ยวได้ พี่น้องคะนะคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะตัวเลขของแม่ไหน59 39แล้วก็68อย่าลืมไปกลับนะคะส่วนเบอร์โทรของแม่ไหน 0840153167 เด้อพี่น้องนะคะ อ่ะแม่เอาลง
อันนี้เห็นบ่ล่ะ จับออก
ส่วนมากตัวเลขก็คือจะย้ำก็คือเป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ความฝันเฮาเชียร์ก็ซื้อ
ผู้ใด คิดว่าเจ้าของเสื้อหรือว่ามักนะแม่ก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะแม่เนาะ
มันสิหมด
แต่ว่าแม่นี่ในส่วนตัวของแม่แม่คิดว่างวดนี้นี่ เป็นจังไดมั่นใจบ่คะ
ก็ว่ามั่นใจเด้มั่นใจแต่เริ่มต้นคือว่าคันเลขออกแล้วเพิ่นก็ยังจะมาบอกต่อสินะเฮาคือว่าเฮาก็บ่แม่นคนเล่นเลขคักเด้ คันค่อยเล่น
แต่ว่าในหน้าที่ของแม่คล้ายๆกับว่าถ้าแม่นว่าไอ้ ส่วนมากนี่เพิ่นสิมาบอกไอ้ต่องวดเลยบ่คือจังได
ต่องวด ต่องวด
ค่ะ
ต่องวดตอนเฮาบอกอัน
ต่องวดนี่มันจะแม่นจะคิวอะค่ะแม่
ต่องวดก็คิวเด้คันสิมางวดอัน
หลังๆฮะ
ใกล้สิออกนี่โอ๊ย เสียเงินถิ่ม
บ่
เฮ็ดมาแล้วเบิ่งแล้ว
โอ
ลัท้ธิแม่ต้อง
หน้าที่เบิ่งแล้ว
เอาโตที่เพิ่นให้ต่องวด
ต่องวด
แสดงว่าถึงสิให้ข้างหลังมากก็คือบ่เอา
อันนี้เขาเจ้าโซกันเด้นี่
ฮะ
อืม
อันเขาเจ้าโซกันผีน่ะมันคือว่าบ่มีหน้าเฮาเด้บ่ให้จักหน้าเด้
ผีโซกัน ผีโซกัน
เออเขาเจ้าสิโซกันมา
เพิ่นว่าจังไดแม่
จับเลขเลี้ยงใส่กันผู้เฒ่าเอ้าอย่ามาบอกนะผีหัวร้อนว่าซั่นข้อยว่า
ค่ะ ค่ะ
ข้อยก็ว่าอยู่แต่ว่ามันก็เคยได้นำเพิ่นเนาะแต่ว่าทางใจเฮาหายเพิ่นเฮาบ่ได้หายออกปากดอก
ค่ะ
แต่ที่เฮาว่า เราก็มาบอกต่องวดเลขออกเมื่อวานนี้ข้อยว่าจังซี่
ค่ะ
เป็นเสียงผู้เฒ่าโซกันมาติแม่
เรื่องผู้เฒ่าเขาเลี้ยงเลขกันเขาสิซื้อเลขอีกเขาบอกเลขกัน เขาบอกเลขกันมา
อืม
ต่อเลยต่องวดเลย
ต่องวดเลย
คืนวันที่16เลยบ่แม่
จ้า
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกสามตัวได้บอกแค่สองตัว
บอกแต่สองตัวตลอดบ่แม่
เพิ่นเว้าออกมาเป็นตัวเลขเลยบ่แม่
จ้า
เพิ่นว่ามีตัวใดแน่ก็จ้ะ
มันหลายคนแม่นบ่
จ้า
เอียงคนก็หาเก้าเก้าหาแม่นบ่ล่ะ9339 เน้น
แสดงว่าแม่จับจุดใดคือชุดนี้บ่ค่ะ
เออ6886สินะมันจำได้ เสียเขาจำเขาโซกันในมา
สามหางที่แม่จำเพิ่นเว้าไว้
จ้ะ
เว้าก็คือ955
95 999จังซี่เนาะเขาเจ้าโซกัน
ค่ะ
ผู้นึงว่ามัน93บอก39แต่ว่าเน้นๆซื้อเลย68จังซี่นะเขาเว้ากันจังซี่
ตัวเน้นบ่นี่
ค่ะ
ตัวเน้นจังซี่นะ
อ๋อซื้อเลย68ตัวเน้นนี่ละ
เออเพราะว่าจังซี่เฮาก็จำได้แม่นบ่ล่ะ คือให้เมียขึ้นฮะ มาบอกเลขอีกแล้วจังซั่นเขาว่า ข้อยบอกข้อยเอาบุญธรรมมาข้อยจะไปหาลอตเตอรี่นี่เขาเอาไป
ชัด อ๋อแม่จะไปหาลอตเตอรี่แสดงว่าผีโสกันนี่ชัดแจ้งแล้ว
เออ โอ้ยอันลอตเตอรี่นี่ข้อยไปซื้อแม่นบ่
ค่ะ
พลาดงวดเริ่มหนึ่ง เริ่มที่แรกมา
ค่ะ
พวกลอตเตอรี่บอกข้อยกลับ ข้อยบ่กลับ
ค่ะ เขาบอกให้เจ้ากะซื้อเอา
บาดนี้ข้อยมาซื้อหวยใต้ดินดอกอีเฮือนก็มาถือหวยใต้ดิน
กลับโตกลับ ถ้าแม่นเจ้ากลับเจ้าก็ได้
กลับก็ได้อีก4ใบ
คุณ
ลอตเตอรี่ก็ถือพี่น้องนะคะ
อย่างละคู่อย่างละคู่ละคู่
อ่ะ
พวกลอตเตอรี่ก็ดีดีแต่ว่าเจ้าของดวงบ่มีลอตเตอรี่
แม่โชว์ให้หนูแป๊บนึง
มันก็เรียกมีดวงลอตเตอรี่แล้วบ่กลับ
เดี๋ยวได้โชว์ได้โชว์ประดนเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงนะคะ
ดวงสองอะค่ะ ครั้งที่สี่นี่
ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะถูกเป็น4งวดติดเนาะแม่เนาะ สุกๆมันมาสุขุสุขคนค่ะ
ที่สี่ที่ห้า
โอเคค่ะ